คำนิยม ของสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิต
เมื่อเราไม่สบายใจ ตัวของเราเองจะเป็นเพื่อนคลายทุกข์ได้ดีที่สุด หนังสือรวมเรื่องสั้นเล่มนี้เกิดจากความตั้งใจที่จะทำให้ผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ได้เขียนระบายออกมาเป็นเรื่องราว ด้วยการถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกผ่านตัวละครต่างๆ อีกทั้งผู้อ่านยังได้รับอรรถรสผ่านตัวหนังสือ และซึมซับความรู้สึก ความสนุกและทางออกของชีวิตจากตัวละครในเรื่องสั้น ที่ผ่านการคัดเลือกจากผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านของสุขภาพจิต และผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านการเขียนวรรณกรรม แต่ละเรื่องมีจุดเด่น ปมคลี่คลาย ให้คลายความทุกข์ ทั้งในระดับบุคคล ครอบครัว รวมไปจนถึงผู้ที่มีปัญหาทางสุขภาพจิตด้วย ขอชื่นชมผู้รจนางานที่ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก พร้อมปรับเปลี่ยนชีวิต จนพบคำตอบในชีวิตในเรื่องราวอันแตกต่างทั้ง 16 เรื่อง อยากเชิญชวนให้ผู้อ่านได้คิดย้อนกลับมาดูชีวิตของตนเอง เพื่อสื่อสารคลายทุกข์ ผ่านตัวอักษรที่ผู้ประพันธ์ตั้งใจลิขิตออกมาอย่างสวยงาม
แพทย์หญิงมธุรดา สุวรรณโพธิ์ ผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิต